สวดมนต์กิจกรรมความเพียรครั้งที่ หกสิบสี่ วันนี้วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อี พี ที่ หนึ่งทับสาม วันนี้เป็นวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบสี่ ที่ข้าพเจ้านางสาวญดา ก้องวณิชกุลชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตา จักรวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชสาสุนันตุ สัคขโมคทัง สัคเคกาเมจรูเป สิริขีตระตะเต จันทจันทลิเกวิมานี ทีเปรัตเถจคาเม ตารุวนาคาหานี เคหาวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชลทลวิสเมยัคคะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา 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 บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่ แปด ธัมมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ บทที่เก้า สังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ บทที่สิบ รัตนสูตร ยานีถาภูตานิสมาคตานิ ภุมมานิวายานิอันตริเข สัพเพวภูตาสุมนาภวันตุ อะโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสาเมธาสัพเพเมตังกโรธามานุสิยาปชายะ เมทิวาจรัตโตจะหารันติเยภริงตัสมาหิเมทัคคถาอปมตา ยังกินจิ วิตังอิทา วาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนาโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตังยะทัชชคาสกยมุนีสมาหิโตนาเตธัมเมนะธัมเมนะสมัต ถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยัมพุทธเสโทปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกันยะมาหุสมาธิมาสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทิทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหาภลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปยุตตานมสาทัตเหนนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตาอมะตังวิคยหารัฏฐาวุธานิปุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยะทินจะคีโลปทวิงสิโตสิยาจตุภิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตะทูปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจปัสสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ เย อริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิ โหนตุสุสัพปมตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุสหวัสสะทัสสนสัมปทายะตยัสสุธัมมาชหิตาภวันติสักกายทิฏฐิวิกิจิตัญจะศีลพตังวาปิยทัตติกินจิจตุหาปาเยหิบะจะวิปมุตโต จะจาพิธานานิอภัพโภกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนวาจายุทธเจตสาวาอภัพโภโสตัสสะปกิจฉทายะอภัปปตาทิฏฐปทัสสะวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ วรปะคุมเพยถาพุสิตักเคคิมหานมาเสปัทมสมิงคิมเหตตูปมังธัมมวรังอเทสยินิพพานิคามิงปรมังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุวโรวรัญญูวรโทวราหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุ ขีนังปุรานังนวังนัตถนัตถิสัมภวังรัจจติตยา จิตตายติเกภวสมิงเตพีนพีจาอวิรุณหิชันทา นิพันติทีลายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตสัจเจนะสุวัตถิโหนตุยานิสาภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิอันตริเคตถาคตังเทวนุสปูชิตังพุทธังนมัสสามสุวัตถิโหนตุ ยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนัมสสามะสวัตถิโหนตุยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิอันตลิเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมสสามะสวัตถิโหนตุ บทที่สิบเอ็ดอาตานาติยปะปริตระบทย่อสัพพโลควินิมุตโตสัพพสันตาปวัชิโตสัพพวเรมติกันโตนิปโตตตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินาศสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะวัต มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสองอธิตตปริยาสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนะตัตระโคภควาภิกขุอมันเตสีสัพพังภิกขเวอธิตังกินจาภิกขเวสัพพังอธิตังจักขุงภิกขเวอธิตังรูปาทิตาจักขุวิญญาณังอธิตังจักขุสัพพโสอธิตัง จักขุสัพพโส อทิตโตยัมปิทังจักขุสัพพะสัพปติยาอุปชติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิทิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาอธิตังชาติยาชาลามรเนโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิทุมนาเสหิอุปยาเตหิอธิตันติวทามิ โสตังอธิ อธิตังสัทธาอธิตาโสตวิญญาณังอธิตังโสตสัพพะโสอธิโตยัมปิทังโสตสัพพะสัพปติยาอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตัง อธิตังราคะขินาโทสักขินาโมหขินาทิตังชาติยาชาลามรเนโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวทามิ คานังอธิตังคันธาทิตาคานะวิญญาณังอธิตังคานะสัพพโสอธิโตยัมปิทังคานะสัพพะสัพปติยาอุปชติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิทิตังเกนะทิตังอธิตังราคะทะ อธิตังเกนะทิตังอธิตังราคะขินาโทสักขินาโทหขินาอธิตังชาติยาชาลามรเนโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวทามิชิวหาทิตาราสาชิวหา ชิวหาทิตาราสาอธิตาชิวหาวิญญาณังอธิตังชิวหาสัพพโส อธิโตยังปิทังชิวหาสัพพะสัพปติยาอุปจติเวทยตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตัง เกนะทิตังอธิตังราคะกินาโทสักขินา โมหขินาทิตังชาติยาชารามรเนนะโตเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวทามิ กายโยทิโตภุพทัพพาอธิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัพพโสอธิโตยังปิทังกายสัพพะสัพปติยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิทิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะกินาโทสักกินาโมหขินาอธิตังชาติยาชารามรเนนะโสเกหิ ปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวทามิมโนอธิโตธัมมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัพพโส อธิโตยัมปิทังมโนสัพพะสัพปติยาอุปจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะทิตังอธิตังราคะกินาโทสักกินาโมหขินาอธิตังชาติยาชารามรเนโตเกหิปริเทเวหิ ทุกเขหิ โทมนัสเสหิ อุปายาเสหิ อาทิตตันติ วทามิ เอวังปัสสัง ภิกขเว สุตวา อริยสาวโก จักขุสมิงปิ นิพพินทติ รูเปสุปิ นิพพินทติ จักขุวิญญาเนปิ นิพพินทติ จักขุสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง จักขุสัพพัสสปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ โสตัสมิงปิ นิพพินทติ สัทเทสุปิ นิพพินทติ โสตวิญญาเนปิ นิพพินทติ โสตสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง โสตสัพพัสสปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทติ ฆานะ ฆานะสัพพัสเสปิ นิพพินทติ คา ยัมปิทัง ฆานะสัพพัสสปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ ชิวหายปิ นิพพินทติ ราเสสุปิ นิพพินทติ ชิวหาวิญญาเนปิ นิพพินทติ ชิวหาสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง ชิวหาสัพพัสสปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ กายสมิงปิ นิพพินทติ ภุพเพสุปิ นิพพินทติ กายวิญญาเนปิ นิพพินทติ กายสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง กายสัพพัสสปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ นามัสมิงปิ นิพพินทติ ธัมเมสุปิ นิพพินทติ มโนวิญญาเนปิ นิพพินทติ มโนสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง มโนสัพพัสสปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติ วิราคาวิมุตติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมีติ ญาณังโหติ ขีณาชาติ วุสิตัง พมจริยังกตัง กรณียังนาปรังอัตถ นะมนัสมิงปิ นิพพินทติ ธัมเมสุปิ นิพพินทติ มโนวิญญาเนปิ นิพพินทติ มโนสัพพัสเสปิ นิพพินทติ ยัมปิทัง มโนสัพพัสสปัจจยา อุปัชชติ เวทยิตัง สุขังวา ทุกขังวา ทุกขมสุขังวา ตัสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติ วิราคาวิมุตติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมีติ ญาณังโหติ ขีณาชาติ วุสิตัง พมจริยังกตัง กรณียังนาปรัง อิฏฐัตตายาติปชานาติติ อิธัมมโวจะภควา อัตตมนาเต ภิกขุภควโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิงจะปะนะเวยากรณสมิง พัญญมาเตตัสสะ ภิกขุสหัสสะอนุปาทายะ อาสเวหิ จิตตานิมุจิงสูติ บทที่สิบสาม อนัตตลักขณสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหรติ อิสิปตเน มิคทาเย ตตระโขภควา ภิก จักปัญจวัคคีเย ภิกขุอมันเตสิ รูปัง ภิกขเว อนัตตา รูปัญจหิทัง ภิกขเว อัตตา อภวิสสานะยิทัง รูปัง อภัทยสังวัตตสังวัตเตยะ ละเพตจะ รูเป เอวเมรูปังโหตุ เอวเมรูปังมาอโหสิติ ยัสมาจะโข ภิกขเว รูปังอนัตตา ตัสมารูปังอภัทยสังวัตติ นะจะละปติรูเป เอวเมรูปังโหตุ เอวเมรูปังมาอโหสิติ เวทนานัตตา เวทนาจาหิทัง ภิกขเว อัตตา ภวิสสานะยิทัง เวทนาภาทายะสังวัตเตยะ ละเพตจะ เวทนา เอวเมเวทนาโหตุ เอวเมเวทนามาอโหสิติ ยัสมาจะโข ภิกขเว เวทนานัตตา ตัสมาเวทนา อาพาทายะสังวัตตันติ นะจะละปติ เวทนายะ เอวังเม เวทนา โหตุ เอวังเม เวทนา มา อโหสีติ สัญญา นัตตา สัญญา จะ หิทัง ภิกขเว อัตตา ภวิสา นะยิทัง สัญญา อาพาธายะ สังวัตเตยะ ละเพทะจะ สัญญายะ เอวังเม สัญญา โหตุ เอวังเม สัญญา มา อโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สัญญา อนัตตา ตัสมา สัญญา อาพาธายะ สังวัตติ นะจะ ละภติ สัญญายะ เอวังเม สัญญา โหตุ เอวังเม สัญญา มา อโหสีติ สังขารา อนัตตา ตัสสังขารา จะ หิทัง ภิกขเว อัตตา ภวิสา นะยิทัง สังขารา อาพาธายะ สังวัตเตยุง ละเพทะจะ สังขาเร เอวังเม สังขารา โหตุ เอวังเม สังขารา มา อเหสุนติ ยัสมาจะโข ภิกขเว สังขารา อนัตตา ตัสมา สังขารา อาพาธายะ สังวัตติ นะจะ ละภติ สังขาเรสุ เอวังเม สังขารา โหตุ เอวังเม สังขารา มา อเหสุนติ วิญญาณัง อนัตตา วิญญาณัญจะ อิทัง ภิกขเว อัตตา ภวิสา นะยิทัง วิญญาณัง อาพาธายะ สังวัตเตยะ ละเพทะจะ วิญญาเน เอวังเม วิญญาณัง โหตุ เอวังเม วิญญาณัง มา อโหสีติ ยัสมาจะโข ภิกขเว วิญญาณัง อนัตตา ตัสมา วิญญาณัง อาพาธายะ สังวัตตันติ นะจะ ละภติ วิญญาเน เอวังเม วิญญาณัง โหตุ เอวังเม วิญญาณัง มา อโหสีติ ตังกิง มัจฉา ภิกขเว รูปัง นิจจังวา อนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กาลัง ตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโส หัมมัสมิ เอโส เม อัตตาติ โนเหตัง ภันเต ตังกิง มัจฉา ภิกขเว เวทนา นิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กาลัง นุตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโส หัมมัสมิ เอโส เม อัตตาติ โนเหตัง ภันเต ตังกิง มัจฉา ภิกขเว สัญญา นิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กาลัง นุตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโส หัมมัสมิ อัตตาติ โนเหตัง ภันเต ตังกิง มัจฉา ภิกขเว สังขารา นิจจาวา อนิจจาวาติ อนิจจา ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กาลัง นุตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโส หัมมัสมิ เอโส เม อัตตาติ โนเหตัง ภันเต ตังกิง มัจฉา ภิกขเว วิญญาณัง นิจจังวา อนิจจังวาติ อนิจจัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขังวาตัง สุขังวาติ ทุกขัง ภันเต ยัมปนานิจจัง ทุกขัง วิปริณามธัมมัง กาลัง นุตัง สมนุปัสสิตุง เอตัง มะมะ เอโส หัมมัสมิ เอโส เม อัตตาติ โนเหตัง ภันเต ตัสมาติหะ ภิกขเว ยังกิญจิ รูปัง อตีตานัง คัจฉปัจจุปันนัง อัจฉตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยันทุเลสันติเกวา สัพพัง รูปัง เนตัง มะมะ เนโส หัมมัสมิ นะเมโส อัตตาติ โนเหตัง ภันเต อัตตาติ เอวเมตัง ยถาภูตัง สัมมัปปัญญายะทัพพัง ยากาจิ เวทนาตีตานะ คัจฉปัจจุปันนา อัจฉตังวา ปฏิตาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา เยทุเลสันติเกวา สัพเพ สัพพา เวทนาเนตัง มะมะ เนโส หัมมัสมิ นะเมโส อัตตาติ เอวเมตัง ยถาภูตัง สัมมัปปัญญายะทัพพัง ยากาจิ สัญญาตีตานะ คัจฉปัจจุปันนา อัจฉตังปะ อัจฉตังวา ปหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยาทุเลสันติเกวา สัพพาเว สัน สัพพาสัญญาเมตัง มะมะ เนโส หัมมัสมิ นะเมโส อัตตาติ เอวเมตัง ยถาภูตัง สัมมัปปัญญายะทัพพัง เยเกจิ สังขาราตีตานะ คัจฉปัจจุปันนา อัจฉตังวา ปหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา เยทุเลสันติเกวา สัพเพสังขาราเนตัง มะมะ เนโส หัมมัสมิ นะเมโส อัตตาติ เอวเมตัง ยถาภูตัง สัมมัปปัญญาทัตถพัง ยังกิญจิ วิญญาณัง อตีตานาคะตุปัจจุปันนัง อัจฉตังวา พหิทธาวา โอฬาริกาวา สุขุมาวา หีนาวา ปณีตาวา ยันทุเร สันติเกวา สัพพังเนตังมะมะ เนโสหัมมัสมินะเมโสอัตตาติ เอวเมตัง ยถาภูตัง สัมมัปปัญญาทัตถพัง เอวังปัสสัง ภิกขเวสุตวา อริยสาวโก รูปัสมิงปินิพพินทติ เวทนายปินิพพินทติ สัญญายปินิพพินทติ สังขาเรสุสุปินิพพินทติ วิญญาณัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัตติวิราคาวิมุตติ วิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีณาชาติวิจิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิจฉัตตายาติปชานาตีติอิทัมมโวจาภควา อัตตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิง ภัญญามาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสเวหิจิตานิวุติงสูติ